ยางนะครับ ยางพอเราใช้ปีสองปีแล้วก็ บางทีก็ มันซึมนะครับ มันซึมเรื่อย ปรากฏว่าบางคันเป็นที่บาร์โค้ดนะครับ ปีแรกๆมันก็ยังนิ่มอยู่ครับ พอปีครึ่ง2 ปี บาร์โค้ดมันเริ่มแข็งนะครับ เนื้อยางก็เริ่มแข็งบาร์โค้ดก็เริ่มแข็งก็จะแยกตัวนะครับ พอแยกตัวปุ๊บ รองน้ำก็แทบจะไม่ออกเลยนะครับ ออกครับทีละบุ้งบุ้งแต่ว่าออกช้ามากนะ มองแทบไม่เห็น ก็ ให้เราลอกออกนะครับ ขัดขอบลอกออก แล้วก็ใช้มีดนะครับ มีดปลายแหลมนี้ค่อยๆแซะ อย่าไปดึง ควักเงี้ยนะครับ บางทีเนื้อยางหลุดนะครับ เนื้อยางนี้หลุดออกมาเป็นแผ่นเลยนะครับ บางที ให้เรา เอามีดปลายแหลมนะครับ ค่อยๆแซะนะครับ แซะๆอย่าไปดึงงี้นะครับ เพราะดึงตรงนี้บางทีมันติดแน่นนะครับ เนื้อยางหลุดเป็นหลุมเลยนะครับ หลุดเป็นหลุมเลยบางที ให้เราเอามีดแซะนะครับ เอามีดปลายแหลมแซะไปเรื่อยๆ อย่าไปแซะแรงนะครับ แซะที่นิดนิดไปเรื่อยนะครับจนหมด เนี่ยหลายคันนะครับ อยู่ดีละยางรั่วซึมนะครับตะปูก็ไม่มีนะครับ เป็นปรากฏว่าบาร์โค้ดนะบาร์โค้ดใหม่ๆกับยางใหม่ๆมันก็นิ่มนะครับ พอผ่านไปปีครึ่งก็ยางขอบยางก็เริ่มแข็งนะครับ บาร์โค้ดแผ่นพลาสติกนี้โดนความร้อน บ่อยๆก็เริ่มแข็งนะครับ ก็เลย แยกนะแยก เกิด ช่องว่างนะครับ ก็ทำให้ยางเนี่ยรั่วซึมได้ ก็ ถอดเปลี่ยนจุ๊บ ยางที่ถอดมาเปลี่ยนจุ๊บถอดปะทุกครั้งก็ต้องขัด เอาแปรงลวดนะครับ ขัดกระทะ ขัดขอบยางทุกครั้งนะครับ เพราะมีหลายคันนะครับ เปลี่ยนจุ๊บมาปะยางมาก็มารั่วขอบอีกครับ เราจะต้องทุกครั้งนะครับ ที่ทำการถอดยางจะต้องขัดขอบกระทะ แล้วก็ขัดขอบยางด้วยนะครับ อันนี้ก็ สาเหตุนะเล็กๆน้อยๆหาไม่เจอ เอ๊ะทำไมยางเราซึมบ่อยนะครับ อันนี้แหละครับสาเหตุ